สวัสดีครับ ผมนายภาสกร กลางเหลือง ชื่อเล่นคำอุ้ม ศึกษาอยู่คณะศึกษาศาสตร์ สาขาวิชาศิลปศึกษา มหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ ช่วงโควิดนี้ผมทำอะไรไปดูกันเลยครับ หลังจากโควิดมานะครับ ก็ไม่ได้กลับบ้าน และยังคงทำงานพาร์ทไทม์เหมือนเดิมครับ การทำงานนอกจากจะช่วยแบ่งเบาภาระทางบ้านแล้ว ยังทำให้ผมได้ใช้ศิลปะในการตกแต่งหน้าเค้กให้คุณลูกค้า ถือเป็นการส่งต่อความสุข ผ่านเค้กก้อนน้อยๆให้คนอีกหลายคนครับ หลังจากเลิกงานก็กลับหอพักครับ และใช้เวลาในการออกกำลังกาย และก็ร้องเพลงไปด้วยครับ และนี่ก็คือสิ่งที่ผมทำในช่วงโควิดครับ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับ และสุดท้ายก็อยากจะฝากไว้ว่า รวมกันเราติดหมู่ แยกกันอยู่เรารอดครับ Thank you.